สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้ผมอยู่กับรถยนต์อเนกประสงค์ของค่ายนิสสันนะครับ Nissan Terra โฉมใหม่ล่าสุดหรือว่าในรุ่นปรับโฉม Minor Change MY 2021 ครับ Nissan Terra โฉมใหม่นะครับทำตลาดด้วยกัน 3 รุ่นย่อยเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าชื่อรุ่นจะแตกต่างกันออกไป รุ่นเริ่มต้นนะครับเป็นรุ่น 2.3e ตั้งราคาไว้
1,199,000 บาท
และรุ่นถัดขึ้นไปนะครับเป็นรุ่น 2.3 VL ขับเคลื่อน 2 ล้อ ตั้งราคาไว้
1,449,000 บาท
ส่วนคันนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปสุด VL ขับเคลื่อน 4 ล้อ ตั้งราคาไว้
1,499,000 บาท
วันนี้เรามีโอกาสนำรถยนต์รุ่นนี้นะครับมาทำการรีวิวพาทุกท่านนะครับ มาชมการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงของรถยนต์ Nissan Terra โฉมปี 2021 ว่ามีอะไรที่แตกต่างจากรุ่นเดิมบ้างครับ รุ่นนี้มีการอัปเกรดอุปกรณ์หลายอย่างเพื่อจะให้ทัดเทียมกับคู่แข่งในตลาดนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้กับทุกท่านทราบนะครับว่าอุปกรณ์ที่อัปเกรดเข้ามามีอะไรบ้าง นอกจากนี้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในส่วนของดิสเบรกเข้ามา รุ่นนี้ติดตั้งดิสเบรกมาเป็นที่เรียบร้อยเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อครับ ก่อนหน้านี้เป็นดิสเบรกเฉพาะล้อหน้าแล้วก็ดรัมเบรกล้อหลัง แต่ว่ารุ่นใหม่ล่าสุดในรุ่น VL ขับเคลื่อน 2 ล้อ แล้วก็ VL ขับเคลื่อน 4 ล้อ ติดตั้งดิสเบรกมาทั้ง 4 ล้อนะครับ มาดูกันว่าผลทดสอบเบรกจะทำได้ดี แล้วก็โดดเด่นมากน้อยแค่ไหนครับ รายละเอียดการตกแต่งด้านหน้าของ Nissan Terra โฉมใหม่นะครับ ต้องบอกได้เลยว่าแตกต่างจากเดิมค่อนข้างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับในส่วนของรายละเอียดของฝากระโปรงเมื่อเทียบดูแล้วนะครับไม่เหมือนกับในเทอร่าชุดเดิม เพราะว่าในเทอร่าชุดเดิมก็จะมีชุดโดมหรือว่าขอบฝากระโปรงที่สูงกว่านี้นะครับตัวโดมหรือว่าตัวรายละเอียดของเส้นฝากระโปรงก็จะแตกต่างกันเล็กน้อย รายละเอียดของโคมไฟก็จะมีรายละเอียดการตกแต่งที่แตกต่างจากเดิมนะครับรายละเอียดของไฟ LED ที่เรียกว่า Quad LED หรือว่าเป็น LED ทั้ง 4 ดวงติดตั้งเข้ามา ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับนี่ครับไฟ Daytime Running Light ก็จะมีเส้นแนวไฟที่เล็กลงกว่าเดิมถ้าเทียบกับใน Nissan Terra โฉมที่แล้วครับ นอกจากนี้นะครับด้านล่างก็ยังเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับตรงนี้ก็จะให้มาเหมือนเดิม ติดตั้งเซ็นเซอร์มา 4 จุด ด้านรายละเอียดของกระจังหน้าเช่นกันนะครับกระจังหน้าเป็นกระจังหน้า V-Motion เหมือนเดิม แต่ว่าในส่วนของรายละเอียดแตกต่างกันไป เพราะว่าใน Nissan Terra โฉมที่แล้วก็จะเป็น กระจังหน้า V-Motion ขนาดเล็กนะครับแล้วก็รายละเอียดการตกแต่งของกระจังด้านหน้าเน้นความสปอร์ตนะครับเป็นกระจังสีดำเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าในรุ่นนี้เป็นกระจังหน้า V-Motion ขนาดใหญ่แล้วก็เน้นกรอบนะครับแล้วก็การตกแต่งสีโครเมียมเข้ามาทดแทนเน้นความหรูหรามากขึ้นนั่นเองครับนอกจากนี้นะครับบริเวณโลโก้นิสสันนะครับติดตั้งกล้องมาด้วย กล้องตรงนี้เป็นกล้องด้านหน้านะครับทำงานสอดประสานกันกับระบบกล้อง 360 องศารอบคันนั่นเองครับ ในส่วนอื่นๆนะครับถัดลงมาจากโลโก้ก็จะมีนี่ครับช่องกรอบสี่เหลี่ยมคางหมูตรงนี้ก็จะเป็นการติดตั้งเรดาร์เข้ามาเรดาร์ตรงนี้นะครับเป็นการทำงานของระบบ Lane Departure Warning แล้วก็ระบบช่วยเบรกแล้วก็ระบบช่วยเตือนก่อนการชนนั่นเองครับเรียกได้ว่าระบบความปลอดภัยนะครับได้รับการยกระดับเข้ามาด้วยสำหรับ Nissan Terra โฉมใหม่กระจกบานหน้าติดตั้งเซ็นเซอร์เข้ามาด้วยเป็นเซ็นเซอร์ที่เรียกว่า rain sensor แล้วก็กล้องด้านหน้าตรงนี้จะทำหน้าที่ร่วมกันกับนี่ครับเรดาร์นะครับเป็นการทำงานสอดประสานกันนะครับรวมไปถึงนะครับยังติดตั้งกระจกที่เรียกว่า acoustic glass ทั้งกระจกบานหน้านะครับแล้วก็ฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารด้านหน้านะครับเป็นกระจกที่จะช่วยลดเสียงรบกวนได้มากยิ่งขึ้นด้วยครับ มิติตัวรถใน Nissan Terra โฉมใหม่นะครับเมื่อเทียบกับ Nissan Terra โฉมที่แล้วเรียกได้ว่าไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับมีเพียงความสูงที่สูงขึ้นมาประมาณ3เซนติเมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็มิติความยาวก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยส่วนมิติความกว้างแล้วก็ระยะฐานล้อรวมทั้งความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถนะครับเรียกว่าเป็นมิติเดียวกันหรือว่าเป็นขนาดเดิมทั้งหมดนั่นเองครับด้านรายละเอียดการตกแต่งด้านข้างมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเข้ามาใหม่เช่นกันโดยเฉพาะล้อนะครับเป็นล้อลายก้านที่มีดีไซน์ใหม่มีลวดลายที่แตกต่างจากเดิมแล้วก็ดูสวยงามมากขึ้นเช่นกันครับนอกจากนี้นะครับล้อ 18 นิ้วตรงนี้ก็จะมาพร้อมกับยาง Bridgestone Dueler Highway Terrain ขนาด 255 60 R18 ครับและกระจกมองข้างใน Nissan Terra โฉมใหม่นะครับพ่นสีตามตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวแล้วก็ปรับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดนอกจากนี้นะครับกระจกมองข้างก็จะมาพร้อมกับกล้องรอบคันครับเป็นกล้องที่ติดตั้งเอาไว้บริเวณด้านใต้กระจกแล้วก็ตัวกระจกนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์ที่เรียกว่า Blind Spot ติดตั้งมาให้สำหรับกระจกมองข้างใน Nissan Terra โฉมใหม่ครับส่วนด้านบนหลังคานะครับ rack หรือว่าราวหลังคาเป็นราวหลังคาสีเทาที่ตกแต่งเข้ามาครับมือเปิดประตูเป็นมือเปิดประตูแบบ keyless sensor นะครับสำหรับมือเปิดประตูด้านหน้าทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารครับสามารถเปิดปิดได้อย่างง่ายดายครับนอกจากนี้บริเวณมือเปิดประตูยังเป็นการตกแต่งด้วยกรอบโครเมียมทั้งหมดเช่นกันครับจุดที่เป็นไฮไลท์ก็คือการติดตั้งดิสเบรกที่ล้อหลังเข้ามานะครับก่อนหน้านี้ Nissan Terra เป็นดิสเบรกล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังเป็นดรัมเบรกหรือว่าดุมเบรกแต่ว่ารุ่นใหม่ล่าสุดนะครับล้อหลังเป็นดิสเบรกเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าดิสเบรกใน Nissan Terra โฉมใหม่ก็จะติดตั้งเอาไว้ในรุ่น VL ขับเคลื่อน2ล้อแล้วก็ขับเคลื่อน4ล้อเท่านั้นแต่ว่าในรุ่น E นะครับเป็นระบบดรัมเบรกอยู่เลยครับ ฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับเซ็นเซอร์ที่เรียกว่า Kick Activate นะครับติดตั้งเอาไว้บริเวณด้านใต้ของกันชนบริเวณตรงกลางนะครับถ้าเราถือของมาหรือว่าถืออุปกรณ์มาเต็มไม้เต็มมือนะครับเราไม่สามารถเปิดท้ายได้เราสามารถใช้เซ็นเซอร์ที่เรียกว่า Kick Activate สามารถเปิดได้เลยทันทีครับนี่ครับ นี่ครับ เราเพียงยื่นเท้าเข้าไปนะครับเซ็นเซอร์ก็จะทำงานแล้วก็เปิดปิดให้เราด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดครับ นี่ครับจังหวะเปิดนะครับแล้วก็จังหวะปิดก็จะเป็นแบบนี้ครับ ยื่นเท้าเข้าไปง่ายๆนะครับอุปกรณ์ที่ติดตั้งมาก็เรียกว่าเพียบพร้อมเลยทีเดียวนะครับด้านบนสุดเป็นสปอยเลอร์ขนาดใหญ่ฝาท้ายเป็นฝาท้ายชุดใหม่นะครับแตกต่างกันชัดเจนรวมไปถึงไฟท้ายนะครับไฟท้ายแม้ว่าจะมีรูปทรงคล้ายเดิมแต่ว่าดีไซน์ของไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED ทั้งหมดครับในส่วนของรายละเอียดกันชนนะครับกันชนมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 4.1 2 3 4 นะครับเป็นเซ็นเซอร์ที่เข้ามาช่วยในเรื่องของระบบช่วยจอดแล้วก็ระบบถอยจอดรวมทั้งระบบความปลอดภัยรอบคันด้วยครับดีไซน์ของกันชนก็จะมีการเสริมหรือว่าเป็นกันชนขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียวนะครับเป็นกันชนที่ออกแบบในสไตล์สปอร์ตเป็นลักษณะคล้ายๆกับสเกิร์ตในตัวแล้วก็ตกแต่งสี two-tone เข้ามาเป็นสีบรอนซ์สลับสีดำแล้วก็ตัดกับสีตัวรถครับตรงกลางนะครับที่เว้าเป็นช่องตรงนี้ยังสามารถเข้าไปใช้เครื่องมือเพื่อจะถอดยางอะไหล่ลงมาได้ง่ายด้วยครับและจุดที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับก็คือนี่ครับกล้องด้านหลังนะครับเป็นกล้องที่จะแสดงภาพบริเวณกระจกส่องด้านหลังของเราก็จะเพิ่มความปลอดภัยหรือว่าเพิ่มมุมมองในการขับขี่ยามค่ำคืนหรือว่าช่วงหมอกลงจัดเราดูรถที่ตามหลังมาด้านท้ายนะครับกล้องตรงนี้ก็จะมีประโยชน์ได้เยอะเลยทีเดียวครับรวมไปถึงนะครับระบบความปลอดภัยที่เสริมเข้ามาด้วยก็คือนี่ครับเบรกดวงที่3หรือว่าไฟเบรกดวงที่3ติดตั้งมาด้วยนะครับเป็นกรอบสีขาวด้านในแล้วก็ชุดไฟเป็นไฟแบบ LED เช่นกันครับ สำหรับภายในหรือว่ารายละเอียดภายในของ Nissan Terra ในรุ่นปรับโฉมอย่างแรกเลยที่เห็นได้ชัดก็คือมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของแผงแดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้าใหม่ทั้งหมดนอกจากนี้นะครับสีที่ตกแต่งเข้ามานะครับชุดเบาะหนังหรือว่าชุดหุ้มต่างๆนะครับก็จะมีให้เลือก2รูปแบบได้แก่สีเบจตัดกับสีดำแล้วก็สีแดงเบอร์กันดี้ตัดกับสีดำซึ่งจะมีอยู่ในรุ่น VL ขับเคลื่อน2ล้อแล้วก็ VL ขับเคลื่อน4ล้อครับแผงแดชบอร์ดก็จะเป็นแผงที่บุด้วยหนังสีดำทั้งหมดนะครับก็จะเพิ่มความหรูหราแล้วก็เพิ่มความสปอร์ตเข้ามาดูพรีเมียมเลยทีเดียวครับตัดกับกรอบสีเงินหรือว่ากรอบสีเทาเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นกรอบบริเวณช่องแอร์ทุกตำแหน่งนะครับทั้ง4จุดดูเรียบหรูแล้วก็ทันสมัยมากขึ้นครับเครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียงชุดใหม่ครับเครื่องเสียงชุดนี้เป็นเครื่องเสียงหน้าจอขนาด9นิ้วนะครับรองรับแผนที่นำทางนะครับเป็นแผนที่นำทางแบบ built-in มาในตัวแล้วก็ยังสามารถรองรับกับการเชื่อมต่อทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ได้ด้วยครับโดย Apple CarPlay ก็ยังสามารถเชื่อมต่อด้วยระบบบลูทูธได้อีกด้วยครับเรียกว่ามีความทันสมัยในการเชื่อมต่อแล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้อย่างหลากหลายเช่นกันครับแอปพลิเคชันต่างๆนะครับอย่าง Nissan Connect ก็ยังติดตั้งมาด้วยครับนี่ครับ การเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันของ Nissan Connect ที่ติดตั้งเอาไว้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีแผนที่นำทาง แล้วก็มีชุดควบคุมการทำงานต่างๆนะครับ สามารถเข้าไปปรับตั้งค่าได้อย่างมากมายครับ รวมไปถึงนะครับนิสสันยังติดตั้งกล้องที่เรียกว่า Around View Camera นะครับติดตั้งกล้องรอบทิศทางมาด้วย รวมทั้งกล้องถอยจอดครับ กล้องถอยจอดก็จะมาพร้อมกับเส้นกะระยะนะครับ ที่จะปรับตามการหมุนของพวงมาลัยได้ด้วยครับ เรียกว่าสามารถถอยจอดได้อย่างแม่นยำแล้วก็สะดวกสบายครับ นอกจากนี้ในส่วนของจอภาพยังเป็นจอที่มีความละเอียดสูงนะครับ ให้รายละเอียดที่ดีแล้วก็มีความคมชัดนะครับนี่ครับมองภาพในมุมมองต่างๆ ได้อย่างชัดเจนครับ ถัดลงมานะครับก็จะเป็นชุดควบคุมแอร์ที่ติดตั้งมาใหม่นะครับ สามารถปรับแยกส่วนซ้ายขวาได้ด้วยครับ นอกจากนี้ก็ยังมีปุ่มที่จะสามารถเข้าไป control หรือว่าเปิดปิดแอร์ด้านหลังได้ด้วยครับ ส่วนอื่นๆที่ติดตั้งมานะครับสำหรับชุดควบคุมบริเวณคอนโซลด้านหน้านะครับ ก็จะมีนี่ครับช่องเสียบชาร์จไฟแบบ power outlet 12 โวลต์ติดตั้งมาด้วยครับ นอกจากนี้ยังมีนี่ครับช่องเสียบชาร์จไฟแบบ Type C นะครับเป็น USB Type C ติดตั้งมาด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมี USB Type A ที่ติดตั้งเข้ามา เรียกว่ามีความหลากหลายมากขึ้น แล้วก็ติดตั้งในทุกตำแหน่ง ถัดมาขวามือนะครับก็จะเป็นชุดควบคุมระบบขับเคลื่อน4ล้อ ชุดควบคุมระบบขับเคลื่อน4ล้อ ในรุ่นนี้เป็นแบบมือหมุนปรับนะครับ ทั้งขับเคลื่อน2ล้อ ขับเคลื่อน4ล้อแบบ 4 High ตรงนี้นะครับเราสามารถปรับเปลี่ยนในรูปแบบที่เรียกว่า Shift on the Fly นะครับสามารถขับขี่ที่ความเร็วไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถปรับจากขับเคลื่อน2ล้อมาเป็น 4 ล้อแบบ 4 High ได้ทันทีครับ มี Differential Lock ที่ล้อหลังเป็นแบบ Diff Lock ไฟฟ้าให้มาด้วยครับ และสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาอีกอย่างนะครับใน Nissan Terra โฉมใหม่ก็จะมีนี่ครับ ระบบที่ชาร์จไฟหรือว่าชาร์จโทรศัพท์ที่เรียกว่า Wireless Charger สามารถชาร์จกับโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆได้นะครับ ง่ายดายเพียงเราวางโทรศัพท์เข้าไปตอนนี้ก็จะทำการชาร์จเป็นที่เรียบร้อยครับ นอกจากนี้นะครับพวงมาลัยยังสามารถปรับขึ้นลงได้ 2 ทิศทาง แต่ว่ายังไม่สามารถปรับดึงเข้าหาตัวได้นะครับ ตรงนี้นะครับในส่วนของรายละเอียดการปรับตั้งพวงมาลัยครับพวงมาลัยที่ติดตั้งเข้ามาใหม่นะครับใน Nissan Terra ก็ยังได้รับการปรับเปลี่ยนอัตราทดพวงมาลัยใหม่ทำให้มีการใช้งานในเมืองได้คล่องตัวมากขึ้น แล้วก็เราหมุนนะครับเพื่อจะเลี้ยวได้น้อยลงนะครับ ก็จะประหยัดวงในการขับขี่หรือว่าประหยัดแรงในการเลี้ยวได้มากขึ้นครับ เครื่องเสียงชุดนี้ยังมาพร้อมกับลำโพง 8 ตำแหน่งของ Bose นะครับ แล้วก็ Power Amp อีก 1 ตัวที่จะคอยยกระดับเสียงใน Nissan Terra ให้ดีมากขึ้นครับ รายละเอียดของพวงมาลัยนะครับ ชุดฝั่งซ้ายก็จะเป็นชุดควบคุมเครื่องเสียงเป็นหลัก แล้วก็ชุดควบคุมจอ Multi Information Display หรือว่าจอแสดงข้อมูลนะครับ สามารถเข้าไปปรับเซตปรับตั้งได้บริเวณชุดควบคุมทางฝั่งซ้ายครับ ส่วนชุดควบคุมทางฝั่งขวาที่ติดตั้งมาด้วยนะครับ ก็จะเป็นชุดควบคุมระบบรักษาความเร็วอัตโนมัตินะครับ เป็นระบบ Cruise Control ตรงนี้ยังไม่เป็นระบบรักษาความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันหรือว่า Adaptive Cruise Control นะครับ ยังเป็นระบบ Cruise Control ธรรมดาอยู่นะครับ นอกจากนี้ปุ่มถัดลงมาก็ยังมีปุ่มสั่งงานด้วยเสียง แล้วก็ปุ่มรับแล้วก็วางสายโทรศัพท์นะครับ เหมือนกับใน Nissan Almera แล้วก็ Nissan Kicks ทุกอย่างครับ ส่วนรายละเอียดของมาตรวัดเรือนไมล์แม้ว่าจะดูคล้ายเดิมนะครับแต่ว่าหน้าจอตรงกลางหรือว่าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็กราฟิกดีไซน์ต่างๆก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปนะครับมาตรวัดเรือนไมล์ก็จะมีนี่ครับ มาตรวัดที่จะแสดงความเร็วของรถนะครับตรงกลางก็จะมีอัตราสิ้นเปลืองแสดงเอาไว้ด้วยเป็นอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยนะครับถัดลงมาอีกก็จะเป็นจอแสดงระดับลมยางของรถครับนี่ครับถัดมาเรื่อยๆก็จะเป็นทิศนะครับทิศการเดินทางก็จะบอกเอาไว้ชัดเจนครับว่าเราหันหน้าหรือว่าเดินทางไปทิศทางไหนอยู่ครับนอกจากนี้ก็ยังมีจอที่จะบอกนะครับว่าเครื่องเสียงของเรานะครับทำงานอะไรอยู่ไม่ว่าจะเป็นวิทยุ FM AM หรือว่าทำงานในแบบไหนอยู่นะครับก็จะบอกรูปแบบการทำงานของเครื่องเสียงของเราเอาไว้ด้วยครับบริเวณคอนโซลเกียร์ขนาดใหญ่ตรงนี้ก็ยังหุ้มด้วยหนังเข้ามานะครับเป็นวัสดุแบบ soft touch ทั้งหมดให้ความหรูหราแล้วก็ดูบึกบึนเลยทีเดียวครับในชุดควบคุมเกียร์ต่างๆนะครับระบบเกียร์หรือว่าชุดคันเกียร์ก็จะเป็นคันเกียร์แบบเกียร์อัตโนมัติ 7 จังหวะนะครับสามารถ shift บวกลบในโหมดสปอร์ตได้ด้วยทำให้เราขับขี่ได้อย่างสนุกสนานมากขึ้นครับถัดลงมานะครับก็จะเป็นปุ่มควบคุมการปรับพับเบาะนะครับของเดิมใน Nissan Terra ก็มีอยู่แล้วของใหม่นะครับใน Nissan Terra ก็จะติดตั้งเอาไว้2ตำแหน่งทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับสามารถปรับใช้งานหรือว่าปรับพับด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ Nissan Terra โฉมใหม่ติดตั้งเบรกมือไฟฟ้ามาแล้วนะครับแต่ว่าน่าเสียดายนิดนึงยังไม่ได้ให้ auto brake hold มาด้วยนะครับตรงนี้ก็จะติดตั้งเอาไว้ในรุ่น VL แล้วก็รุ่น VL ขับเคลื่อน4ล้อเท่านั้นนะครับรวมไปถึงนะครับปุ่มถัดมาก็จะเป็นปุ่มระบบช่วยชะลอความเร็วขณะลงทางลาดชันนะครับติดตั้งมาด้วยบริเวณคอนโซลเกียร์ครับ เบาะนั่งแถวที่2นอกจากการปรับพับด้วยระบบไฟฟ้าแล้วนะครับนี่ครับตรงกลางสามารถเปิดออกมาเป็นช่องวางแก้วน้ำหรือว่าขวดน้ำได้ถึง2ตำแหน่งเช่นกันครับนอกจากนี้นะครับสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆที่ติดตั้งเข้ามาเนี่ยครับช่องแอร์ด้านหลังก็จะมีช่องแรงลมแอร์ให้มาถึง2ตำแหน่งครับรวมไปถึงนะครับช่องเสียบชาร์จไฟ USB ให้มาถึง2ตำแหน่งครับเป็นช่องเสียบชาร์จไฟแบบ USB Type A แล้วก็ Type C ที่ติดตั้งมาด้วยเช่นกันครับเครื่องเสียงที่ติดตั้งเข้ามานะครับเป็นหน้าจอ 11 นิ้วเหมือนเดิมแต่ว่าได้รับการอัปเกรดการเชื่อมต่อระบบการเชื่อมต่อด้านความบันเทิงเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อ Netflix นะครับ YouTube แล้วก็ดูหนังฟังเพลงได้อย่างครบครันครับระบบตรงนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อผ่านระบบ Mi นะครับเรียกว่าเป็นการเชื่อมต่อผ่านระบบ HDMI ที่ติดตั้งเข้ามาใน Nissan Terra ทุกรุ่นครับ เข้ามาดูรายละเอียดเบาะนั่งแถวที่3นะครับต้องบอกได้เลยนะครับว่าพอมานั่งในเบาะนั่งแถวที่3ก็จะรู้ว่าเบาะนั่งนะครับหรือว่ารายละเอียดของการจัดวางเบาะนั่งไม่ได้แตกต่างจากใน Nissan Terra โฉมที่แล้วเพราะว่ารายละเอียดของเบาะแถว3นะครับยังเป็นการติดตั้งเบาะนั่งที่ดู นั่งได้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับหรือว่าจะเรียกได้ว่าเป็นระบบการนั่งแบบ 5+2 ก็ว่าได้นะครับ2ที่นั่งแถวหลังนะครับหรือว่าเบาะในตำแหน่งแถวหลังสุดนะครับก็จะเรียกว่าเป็น dog seat ก็ว่าได้เพราะว่านี่ครับตำแหน่งของเข่าค่อนข้างชันมากแล้วก็ตำแหน่งของเบาะรองนั่งนะครับค่อนข้างอยู่ต่ำมากทำให้เรานั่งไม่ค่อยสบายแล้วก็นั่งค่อนข้างอึดอัดเลยทีเดียวครับนี่ครับตำแหน่งที่จะวางขาหรือว่า โซนที่จะเว้าหลบเข้ามาตรงนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเข้ามานั่งแล้วรู้สึกได้เลยครับว่าเบาะนั่งแถว3ดูอึดอัดไปนิดนึงครับแต่ว่าถ้าให้เด็กเล็กนั่งนะครับหรือว่าให้เด็กเล็กๆนั่งก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับก็เรียกว่าเหมาะสำหรับเด็กมากกว่าสำหรับที่นั่งผู้โดยสารแถวที่3นั่นเองครับ ด้านรายละเอียดของเครื่องยนต์ใน Nissan Terra โฉมใหม่นะครับต้องบอกได้เลยว่าไม่ได้รับการอัปเกรดหรือว่าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรเข้ามาเพราะว่าเครื่องยนต์บล็อกนี้เป็นเครื่องยนต์ที่ได้รับการพัฒนามาใน Nissan Terra โฉมที่แล้วเป็นที่เรียบร้อยครับเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับก็จะให้กำลังสูงสุดอยู่ที่190แรงม้าแล้วก็ยังมีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่450 นิวตันเมตรทำงานร่วมกันกับชุดส่งกำลังหรือว่าระบบเกียร์อัตโนมัติ7จังหวะนั่นเองครับเครื่องยนต์บล็อกนี้ยังสามารถรองรับน้ำมันไบโอดีเซลนะครับได้สูงสุดถึง B20 ด้วยกันครับแต่ว่ายังมีดอกจันเอาไว้นะครับว่าถ้าเราเติมน้ำมันไบโอดีเซล B20 อยู่สม่ำเสมอหรือว่าอยู่ตลอดเราจะต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุก 10,000 กิโลครับแต่ว่าถ้าเราเลือกใช้น้ำมันดีเซลเกรดพรีเมียมนะครับเรายังสามารถใช้ไปเรื่อยๆได้นะครับจนถึงระยะทางประมาณ 20,000 กิโลแล้วค่อยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็ได้ครับ อุปกรณ์ด้านความปลอดภัยที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามาใน New Nissan Terra โฉมปี 2021 นะครับเป็นรุ่น Minor Change ปรับโฉมเข้ามาใหม่อย่างแรกเลยก็คือ Lane Departure Warning นะครับเป็นระบบที่จะคอยเตือนเรานะครับเมื่อไหร่ที่เราขับรถออกนอกเลนหรือว่ารถของเราขับออกนอกเลนนะครับนี่ครับ Nissan Terra หรือว่า New Nissan Terra ขับรถทับเส้นประนะครับหรือว่าขับออกนอกเลนนะครับระบบก็จะเตือนขึ้นมาเป็นสัญญาณเสียงครับ นี่ครับซ้ายหรือขวานะครับ เราขับทับเส้นประเส้นทึบเมื่อไหร่นะครับสัญญาณก็จะเตือนขึ้นมาทันทีครับก็เรียกว่าเป็นระบบความปลอดภัยใหม่ๆที่ติดตั้งเข้ามา นอกจากนี้ก็ยังมีนี่ครับระบบช่วยเตือนก่อนการชนแล้วก็ระบบช่วยเบรกนะครับที่จะทำงานผ่านเรดาร์แล้วก็กล้องด้านหน้านะครับซึ่งเมื่อกี้เราทำการทดสอบดูแล้วก็ถือว่าเป็นระบบที่ทำงานได้ดีเลยทีเดียวแต่ว่าเราดูแล้วนะครับหรือว่าสังเกตดูแล้วว่าเซ็นเซอร์นะครับจะทำงานเมื่อไหร่ที่เราใกล้รถคันข้างหน้ามากๆหรือว่าอยู่ในระยะที่ค่อนข้างประชิดเลยทีเดียวครับเซ็นเซอร์ก็จะทำงานโดยส่งเสียงเป็นสัญญาณเตือนก่อนนะครับก่อนที่จะช่วยเบรกครับนอกจากนี้นะครับจุดที่โดดเด่นเลยก็คือกล้อง 360 องศา รวมทั้งเซ็นเซอร์ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังครับเป็นเซ็นเซอร์แบบ 4 จุดบริเวณกันชนด้านหน้าแล้วก็ 4 จุดบริเวณกันชนด้านหลัง ซึ่งเป็นระบบความปลอดภัยที่ติดตั้งมาให้ รวมทั้งกล้องด้านหน้าแล้วก็กล้องด้านหลังนะครับ กล้องตรงนี้ก็จะแสดงข้อมูลนะครับนี่ครับแสดงภาพจากด้านหลังเข้ามานี่ครับเห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับเราลองเปิดนะครับดูกล้องจากด้านหลังดูนะครับ เพื่อความปลอดภัยในขณะที่หมอกลงจัดนะครับ หรือว่าในขณะที่ยามค่ำคืนเมื่อรถขับตามหลังเรามาเรามองไม่เห็นนะครับ เราก็สามารถดูจากกล้องมองหลังได้ด้วยครับ เอาละครับเราทำการทดสอบอัตราเร่งของรถรุ่นนี้นะครับ ว่าจะทำได้ดีแล้วก็โดดเด่นมากน้อยแค่ไหนครับ ตัวเลขผลทดสอบของ Nissan Terra ในรุ่นปรับโฉมหรือว่า Minor Change ปี 2021 อัตราเร่งในช่วงเร่งออกตัว 0-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 5.3 วินาที และ 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 12.0 วินาทีครับ อัตราเร่ง quarter mile 0-402 เมตรวัดได้ 18.3 วินาทีที่ความเร็ว 124.1 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ด้านอัตราเร่งทางยาวหรือว่าช่วงเร่งทางยาวนะครับ0ถึง160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 35.6 วินาที และ0ถึง 1,000 เมตร หรือว่า 1 กิโลเมตรวัดได้ 33.5 วินาทีที่ความเร็ว 158 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ผลทดสอบประสิทธิภาพในช่วงเร่งแซง ช่วงเร่งแซงในเมือง 60 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 6.8 วินาที และช่วงเร่งแซงนอกเมือง 80 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 8.8 วินาทีครับ ผลการทดสอบประสิทธิภาพเบรกนะครับใน Nissan Terra โฉมใหม่ต้องบอกได้เลยว่า Nissan Terra โฉมใหม่มีการเปลี่ยนระบบเบรกนะครับจากดิสเบรกล้อหน้านะครับล้อหลังเป็นดรัมเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับเรียกว่ามีการเสริมประสิทธิภาพเบรกให้ดียิ่งขึ้นนะครับผลการทดสอบเบรกจากเบรกในเมือง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง0เบรกจนรถหยุดนิ่งวัดได้ 16.8 เมตรที่ 0.8G ครับและเบรกนอกเมือง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง0เบรกจนรถหยุดนิ่งเช่นกันวัดได้ 49.8 เมตรที่ 0.8G เช่นกันครับเรียกได้ว่าผลทดสอบประสิทธิภาพเบรกหลังจากที่ Nissan Terra นะครับมีการปรับเปลี่ยนเบรกมาเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อแล้ว ผลการทดสอบเบรกนะครับมีระยะหยุดที่สั้นลงกว่าเดิมเล็กน้อยทั้งเบรกในเมืองแล้วก็นอกเมืองครับ ตอนนี้ผมก็ทำการเปิดแอร์แรงลมเบอร์ 1 อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียสนะครับมาดูกันว่าระดับเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารจะทำได้ดีมากขึ้นแค่ไหนครับ ระดับเสียงรบกวนภายในโดยสารจากความเร็วคงที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 57 เดซิเบล ความเร็วคงที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 60 เดซิเบล ความเร็วคงที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 62 เดซิเบล และความเร็วคงที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 65 เดซิเบล A ครับ ตัวเลขระดับเสียงรบกวนภายในโดยสารของ Nissan Terra โฉมใหม่นะครับเมื่อติดตั้งกระจกบานหน้าแบบ acoustic glass นะครับรวมทั้งกระจกด้านข้างนะครับฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารด้านหน้านะครับติดตั้งกระจก acoustic glass มาทั้งหมดนะครับทำให้ระดับเสียงรบกวนภายในโดยสารนะครับทำได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียวเมื่อเทียบกับรถยนต์ในกลุ่ม PPV ด้วยกันครับ มาสรุปกันนิดนึงนะครับหลังจากที่เราได้ขับ Nissan Terra โฉมใหม่ที่มีการปรับโฉม Minor Change เข้ามานะครับผลทดสอบที่ออกมาต้องบอกได้เลยนะครับว่าเครื่องยนต์เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นในเรื่องของผลทดสอบอัตราเร่งไม่ได้แตกต่างจากรุ่นเดิมนะครับถือว่าเป็นรถที่มีอัตราเร่งดีอยู่แล้วนอกจากนี้นะครับสิ่งที่แตกต่างกันชัดเจนหรือว่าแตกต่างขึ้นมาชัดเจนก็คือการปรับเปลี่ยนระบบเบรกมาเป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับส่งผลให้มีระยะเบรกที่สั้นลงกว่าเดิมเมื่อเทียบกับ Nissan Terra โฉมที่แล้วเช่นกันครับจุดที่เด่นๆอีกอย่างใน Nissan Terra ก็จะมีในเรื่องของระดับเสียงรบกวนภายในโดยสารที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเกณฑ์เฉลี่ยของรถยนต์รุ่นนี้ระดับเสียงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเมื่อเทียบกับรถยนต์ PPV หรือว่ารถยนต์ในกลุ่มเดียวกันครับ
ด้านอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยที่เราวัดได้จากการขับทดสอบครั้งนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 10-12 กิโลเมตรต่อลิตร ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพจราจรและก็พฤติกรรมการขับขี่ของเราด้วยครับ
นอกจากรายละเอียดของสมรรถนะที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับต้องบอกได้เลยว่าหน้าตามีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงให้มีความโดดเด่นและก็ทันสมัยมากขึ้นทั้งภายนอกภายในนะครับรวมทั้งรายละเอียดปลีกย่อยที่ได้ติดตั้งเข้ามาแล้วก็ได้อัปเกรดในส่วนของระบบความปลอดภัยเข้ามาด้วยครับ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Nissan Terra โฉมใหม่คันนี้เพื่อนๆคงจะได้เห็นแล้วนะครับว่ารถอเนกประสงค์หรือว่ารถ SUV คันนี้มีอะไรที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปบ้างสำหรับรุ่น Minor Change โฉมปี 2021 นะครับเรียกว่ามีอุปกรณ์ที่โดดเด่นหลายอย่างเข้าไปแข่งขันหรือว่าทัดเทียมกับคู่แข่งในตลาดได้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นดิสซีล้อแล้วก็ฟีเจอร์อุปกรณ์ต่างๆที่ติดตั้งเข้ามารวมทั้งระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานแล้วก็ระบบความปลอดภัยชั้นสูงที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับเรียกว่าเข้าไปแข่งขันกับคู่แข่งในตลาดได้เลยทีเดียวครับนอกจากนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณบริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับที่เอื้อเฟื้อรถยนต์รุ่นนี้มาให้เราได้ทำการรีวิวพร้อมกับทดสอบให้กับผู้บริโภคได้ทราบนะครับว่ารถยนต์รุ่นนี้หลังจากที่มีการปรับปรุงอุปกรณ์ต่างๆเข้ามามีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ผลทดสอบของสมรรถนะเป็นอย่างไรบ้างครับสุดท้ายนะครับผมก็อยากจะฝากเพื่อนๆช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานของ CarInner ทุกท่านด้วยนะครับเพราะว่าช่องของเรานะครับทำการนำเสนอนอกจาก รีวิวอุปกรณ์ต่างๆ ภายในรถแล้วเรายังทำการทดสอบให้กับผู้บริโภคได้ทราบนะครับ ว่ารถยนต์รุ่นนี้มีสมรรถนะเป็นอย่างไร แล้วก็โดดเด่นมากน้อยแค่ไหน ในช่วงท้ายนะครับ ผมก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ